มาครับมาลุ้นกันต่อเลยกับกล่องที่ 12 ครับ นี้นะครับเป็นกล่อง B นั่นเองนะครับ มาลุ้นพร้อมกันครับ มาได้แล้ว
ในมือของฉัน สถานความฝันวัยเด็กที่สดใส Dragon Ball
มาลุ้นกันต่อเลยนะครับแบบไม่รอช้าแล้วนะครับ มาชนะ กล่องที่ 12 แล้วนะครับ SSR เทพเจ้ามังกรและโงกุนขี่เมฆนะครับ ใบไหนจะมาก่อนกันครับมาลุ้นพร้อมกันกับ ซองนี้ครับ เอาแล้วโอ้โห อย่างนี้ก็ยากเลยครับ อย่างนี้ก็ ยากเลยครับงานนี้ ไม่มีใช่ไหม ไม่มีนะครับยังไม่มีนะครับ โอ้โห เมื่อกี้โผล่ออกมาใบหนึ่งนะครับผมนึกว่ามาซะแล้ว แต่สุดท้ายก็คือ ยังไม่มานะครับ ยังไม่มาโอ้โห เหนียวจริงครับ เหนียวมากๆเลยกับ VIP Boxset Dragon Ball นะครับอันนี้เป็นกล่องที่ 12 แล้วนะครับ Box B นะครับ มาลุ้นกันต่อครับ มาครับมาลุ้นกันต่อเลยกับกล่องที่ 13 แล้วนะครับ มาครับไปกันต่อไม่รอแล้วนะครับกับ Box Set จาก Dragon Ball นะครับกล่องที่ 13 แล้วนะครับเป็นกล่อง B นะครับไปลุย ลุ้นกันต่อเลยกับกล่องที่ 13 แล้วนะครับมา13ใบไหนจะมาครับมาลุ้นพร้อมกันครับ จะมาไหม จะมาไหม มาหรือเปล่า โอ้โหยังไม่มาครับทุกคน ยังไม่มานะครับ เหนียวแน่นจริงๆนะครับกล่องที่ 13 แล้วนะครับ ก็ยังไม่มานะครับสำหรับ ใบต่างๆนานานะครับเซอร์ไพรส์ต่างๆเล่นเอาเซอร์ไพรส์มากเลยนะครับตอนนี้ ยังไม่มา กล่องที่ 13 แล้วนะครับเหลือ2กล่องสุดท้ายนะครับจะมากล่องไหน ฝากลุ้นฝากติดตามและฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ มาครับมาลุ้นกันต่อเลยกับกล่องที่ 14 แล้วนะครับ กล่องที่ 14 กล่อง B นะครับ จะมาได้ยังครับมาลุ้นกันต่อเลยนะครับมา
การ์ดเหล่านี้ยังคงมีค่า
ได้เวลาลุ้นระทึกแล้วนะครับกับกล่องที่ 14 แล้วนะครับ 14 แล้วนะครับ กล่อง B
ของฉัน สถานความฝันวัยเด็กที่สดใส
จะมาเหมือนเพื่อนๆในกลุ่มไหม เพื่อนๆพี่ๆในกลุ่มนะครับ
ทุกใบคือความทรงจำที่
แต่จับเข้าไปแบบนี้แล้วเหมือนจะไม่มีครับ เหมือนจะไม่มีเลย โอ้โห จะเหนียวขนาดนั้นเลยเหรอ เหมือนจะไม่มีเลย น่าจะไม่มีแล้ว น่าจะไม่มี น่าจะไม่มีครับทุกคน โอ้โห กล่องที่ 14 นะครับ กล่องที่ 14 กล่องที่ 14 ยังไม่มีใบพิเศษมานะครับ ว่าไงครับ ราชาพิโกโร่ กล่องสุดท้าย กล่องหน้านะ ต้องมาได้แล้วนะครับ เพราะว่าทั้งหมดมารอรับแล้วนะครับ ไปฝากลุ้นฝากติดตามและฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
เซนเซยาวันพีซร่วมกัน เติมเต็มความฝันของเด็กหนวดในใจ แม้เวลาจะผ่านไป การ์ดเหล่านี้ยังคงมีค่า เป็นส่วนหนึ่งในความฝัน เป็นความสุขที่ไม่เคยหายไป